เพราะชีวิตไม่ติดห้องเรียน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จึงสามารถผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพได้มากกว่า 2,000 ราย
ทุกสาขาวิชาทำให้เขาเหล่านั้นสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้อย่างมีความสุข และมีอนาคตที่สดใส
ความรู้จากหลากหลายศาสตร์ทำให้เขารู้จักปรับตัว สามารถอยู่ร่วมกับสังคมที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและท้าทาย
ทุกคนล้วนใส่ใจในสิ่งรอบตัว ใช้ชีวิตที่เหมาะสม และรู้คุณค่าของความเป็นมนุษย์
เรียนรู้ความแปลกใหม่ ยอมรับความแตกต่าง สรรสร้างคุณภาพชีวิตด้วยความคิดนอกกรอบ